การเลือกคบคนผิด คุณอาจเสียทั้งเวลาและทุกโอกาสในชีวิต เพราะคนรอบข้างมีผลต่อความคิดและความสำเร็จของคุณในอนาคต สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับสู่ The Dominant Mindset EP นี้เรามาดูกันว่า 9 เทคนิคการเลือกคบคนแบบไหน ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทันที เมื่อคุณรู้ว่าคนแบบไหนควรรักษาไว้ และคนแบบไหนที่อย่าไปรู้จักเลยจะดีกว่า สิ่งนี้มันจะเหมือนกุญแจปลดล็อกสำคัญ ที่จะทำให้ชีวิตคุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคงครับ เทคนิคที่ 1 เลือกคบคนที่รับฟังคุณอย่างจริงใจ การมีใครสักคนที่ยอมรับฟังคุณได้โดยไม่ตัดสิน บางครั้งเขาอาจจะไม่เห็นด้วยในบางเรื่อง แต่เขาจะรับฟังคุณด้วยความหวังดี และให้คำแนะนำอย่างตรงไปตรงมา สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมองเห็นตัวเองชัดขึ้น ตัดสินใจได้ดีขึ้น และรู้สึกมั่นใจในทุกย่างก้าวของชีวิตครับ เพราะเมื่อมีคนที่เข้าใจและสนับสนุนคุณจริงๆ คุณก็จะมีพลังใจที่ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ลองสังเกตคนรอบตัวดูครับ ว่ามีใครที่ฟังคุณจริงๆหรือเปล่า และเวลาที่คุณต้องตัดสินใจสำคัญ คุณได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนเหล่านั้นไหม การเลือกตัดความสัมพันธ์กับคนที่ไม่เข้าใจ หรือไม่สนับสนุนคุณจากใจจริง จะช่วยให้คุณมีเวลาโฟกัสกับคนที่จริงใจ และให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ได้มากขึ้นครับ แล้วคุณจะเห็นความแตกต่างได้ทันที ว่ามีคนที่เข้าใจและสนับสนุนเป็นอย่างดี จะช่วยให้คุณมั่นใจและก้าวไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นครับ เทคนิคที่ 2 คบคนที่คอยช่วยเหลือคุณเสมอ คุณและคนอื่นๆจะมีวันล้มเหลวและผิดพลาดได้ สิ่งที่จะพิสูจน์คุณค่าของคนรอบตัวได้ก็คือ พวกเขายังอยู่เคียงข้างคุณจริงๆหรือเปล่า เพื่อนแท้ไม่ใช่แค่คนที่โผล่มาตอนคุณสำเร็จเท่านั้น แต่คือคนที่คอยช่วยเหลือแนะนำในวันที่คุณล้ม และแน่นอนครับ การช่วยเหลือกันและกันอย่างจริงใจ คือหนทางที่จะทำให้คุณเจอคนที่เข้าใจ และสนับสนุนคุณเช่นเดียวกัน ในทางตรงกันข้าม หากใครหายไปทันทีที่คุณไม่สามารถให้ประโยชน์พวกเขาได้ ทั้งๆที่ใจคุณหวังดีแล้วก็ตาม แสดงว่าความสัมพันธ์นั้นถูกสร้างเพื่อผลประโยชน์ ไม่ใช่ความจริงใจ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะตัดคนเหล่านี้ออกไปจากชีวิต เพราะเมื่อคุณพยายามก้าวต่อไปได้เอง คุณจะพบคนใหม่ที่พร้อม support คุณจริงๆครับ เทคนิคที่ 3 คบคนที่เขายินดีกับทุกความสำเร็จของคุณ พวกเขาจะยินดีกับคุณโดยไม่มีความอิจฉาเลยครับ พวกเขาภูมิใจราวกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณจับสังเกตได้เมื่อคุณประสบความสำเร็จ เขากลับนิ่งเงียบไม่สนใจความสำเร็จนั้น หรือพยายามไม่ตอบโต้กับความสำเร็จของคุณเลย นั่นคือสัญญาณอันตรายที่กำลังอิจฉาคุณอยู่ พวกเขาอาจจะไม่ใช่ศัตรูตรงๆ แต่เป็นพลังงานลบที่จะกัดกินความมั่นใจของคุณไปเรื่อยๆ การเลือกคบคนที่ยินดีจากหัวใจ จะทำให้เส้นทางชีวิตคุณเต็มไปด้วยพลังบวก ชีวิตเต็มไปด้วยแรงสนับสนุน เพราะพลังเหล่านี้มันทำให้คุณก้าวต่อไปอย่างมั่นคง และยิ่งคุณสำเร็จมากเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ที่ดีก็จะยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นเท่านั้นครับ เทคนิคที่ 4 เลือกคบคนที่มองเห็นคุณค่าในตัวเราจริงๆ คนที่ยืนอยู่ข้างคุณไม่ว่าคุณกำลังเจออุปสรรคอะไรอยู่ก็ตาม พวกเขาจะไม่ตัดสินจากตำแหน่ง การเงิน หรือความสำเร็จ แต่เห็นคุณค่าในความพยายาม และจิตใจที่เข้มแข็งของเรา การมีคนแบบนี้ในชีวิตเรา จะช่วยให้คุณไม่สนใจคนที่คอยด้อยค่าเราอยู่ในสังคม และเมื่อคุณมีคนที่เห็นคุณค่าในตัวเราจริงๆแล้ว คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นในชีวิต ไม่ว่าคุณจะมีอุปสรรค หรือการถูกด้อยค่าจากใครอยู่ก็ตาม เพราะคนที่จริงใจจะอยู่เคียงข้างเราเสมอครับ ดังนั้นจงรักษาคนเหล่านี้ไว้ในชีวิต แล้วคุณจะพบว่าความสำเร็จและความสุขแบบเรียบง่าย มันไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อมเลยครับ เทคนิคที่ 5 รักษาคนที่กล้าพูดตรงๆ ไม่แอบนินทาลับหลัง ความซื่อสัตย์จะยั่งยืนในความสัมพันธ์เสมอครับ และคนที่กล้าพูดตรงๆกับเรา แต่มีเหตุผลที่ช่วยให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น โดยไม่ใช้คำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกคุณ การเลือกรักษาคนแบบนี้ไว้ หมายถึงคุณให้ความสำคัญกับความจริงใจ และความเคารพซึ่งกันและกัน การมีใครสักคนที่พูดตรงแต่หวังดี ไม่มีความเล่ห์เหลี่ยมแอบแฝง พวกเขาจะช่วยให้คุณตัดสินใจที่ถูกต้องได้ชัดเจน แต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ไม่พูดตรงๆสักเท่าไหร่ แต่กลับเลือกที่จะเอาคุณไปนินทาลับหลังกับเพื่อนคนอื่น คุณจะรู้สึกถึงความอึดอัด เหมือนต้องใส่หน้ากากเข้าหากันตลอดเวลา และความสัมพันธ์แบบนี้จะทำให้เราเติบโตได้ช้า สุดท้ายเราก็จะเสียเวลาไปกับความไม่จริงใจครับ ดังนั้นข้อคิดที่สำคัญคือ จงเลือกคบและรักษาคนที่พูดกันตรงๆด้วยความหวังดี และตัดคนที่ไม่ซื่อตรงออกไปจากชีวิตครับ เพราะการอยู่กับคนที่จริงใจ จะทำให้คุณได้ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า และไม่เสียเวลากับคนที่ต่อหน้าดูดี แต่ลับหลังนินทาเราอีกเลยครับ เทคนิคที่ 6 หลีกเลี่ยงคนที่พูดแต่เรื่องลบๆ พลังลบไม่จำเป็นต้องมาจากศัตรูโดยตรงหรอกครับ บางครั้งมาจากคนรอบตัวเราด้วยซ้ำ เช่นญาติที่ชอบเอาแต่เล่าเรื่องการเมืองเครียดๆ หรือเพื่อนที่เจอกันทีไรก็จะมีแต่เรื่องดราม่าเต็มไปหมด การอยู่ใกล้คนเหล่านี้ซ้ำๆ จะทำให้เราค่อยๆซึมซับไปกับความเครียด และท้อแท้โดยไม่รู้ตัวครับ การเรียนรู้ที่จะเลี่ยงคนแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าตัดความสัมพันธ์ หรือเกลียดเขานะครับ แต่เราเลือกที่จะปกป้องพลังชีวิตตัวเองมากกว่า เพื่อให้เราได้มีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ทำ ไปพบเจอผู้คนที่สร้างพลังบวก และความสำเร็จให้คุณได้อย่างเต็มที่ครับ เทคนิคที่ 7 เลือกคบคนที่ไม่เปรียบเทียบซึ่งกันและกัน การอยู่กับคนที่ทำให้คุณไม่ต้องเปรียบเทียบ คือการอยู่ในชีวิตที่คุณสามารถเติบโตได้อย่างเป็นตัวเอง คนที่ชอบเปรียบเทียบใส่คุณ พวกเขาจะนำความกดดัน และบั่นทอนความมั่นใจของคุณ เพราะชีวิตคนเราไม่มีใครประสบความสำเร็จเท่ากันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุและความมั่งคั่ง ดังนั้นเลือกคบคนที่รู้จักความแตกต่าง และยอมรับคุณในแบบที่เป็น จะช่วยให้เราใช้ชีวิตแบบสบายใจ โดยไม่ต้องแข่งกับใคร แค่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอครับ เทคนิคที่ 8 เลือกคบคนที่เข้าใจว่าเราก็มีพื้นที่และเวลาส่วนตัว คนที่เข้าใจเรื่องนี้จะไม่บังคับ หรือคอยกดดันคุณอยู่ตลอดเวลา นี่คือสัญญาณของความเคารพและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ซึ่งทำให้คุณรู้สึกสบายใจที่ได้พบเจอพวกเขา กับอีกแบบหนึ่ง ถ้าคุณมีเพื่อนหรือคนรอบตัวที่ไม่เข้าใจ เวลาคุณบอกว่าไม่สะดวกไปงานต่างๆ เขากลับเอาเรื่องนั้นมาด้อยค่า หรือพูดกดดันว่าคุณไม่ให้ความสำคัญ แบบนี้ไม่ใช่ความเข้าใจ แต่เป็นการด้อยค่าเราทางอ้อมให้อึดอัดครับ ในความจริงก็คือ การที่เราปฏิเสธบางงานหรือมีเหตุผลส่วนตัว ไม่ได้แปลว่าคุณไม่รัก หรือไม่ให้ความสำคัญ แต่มันคือการบริหารพลังชีวิตของคุณเอง เพื่อให้สามารถทุ่มเทกับสิ่งที่สำคัญได้อย่างเต็มที่ คนที่เข้าใจและเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคุณ คือคนที่จริงใจกับคุณอย่างแท้จริง ดังนั้นจงเลือกคบคนเหล่านี้ไว้ เพราะพวกเขาจะไม่ทำให้คุณรู้สึกผิดเลย ที่คุณมีเหตุผลเป็นของตัวเองครับ สุดท้ายนี้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจและด้อยค่าคุณอยู่เรื่อยๆ ก็ต้องตัดคนแบบนี้ออกไปจากชีวิตครับ เพราะการอยู่กับคนที่ไม่เคารพเรา มีแต่จะทำให้เราเสียพลังไปโดยเปล่าประโยชน์ เทคนิคที่ 9 เลือกคบคนที่สร้างพลังแห่งความสุข คนที่ดีที่สุดคือคนที่ทำให้ชีวิตเรามีความสุข มีแรงบันดาลใจ และพร้อมที่จะเติบโตไปด้วยกัน ดังนั้นลองมองหาคนที่ยิ้มง่าย พูดคุยด้วยแล้วสบายใจ หรือชวนคุณทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ ไม่ว่าจะออกกำลังกาย ทำงานสร้างฝันไปด้วยกัน คนแบบนี้แหละครับ ที่จะเติมพลังชีวิตให้คุณสดใสขึ้นทุกวัน และนี่คือ 9 เทคนิคการเลือกคบคน ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นทันที การรู้จักว่าใครควรรักษาไว้ และใครควรที่จะปล่อยมือ ชีวิตคุณจะดีขึ้นทันที เมื่อคุณกล้าเลือกคนและเส้นทางชีวิตให้ถูกต้อง ถ้าคุณชอบเนื้อหาพัฒนาตัวเองแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ